ถ้าถามเรื่องปุ๋ยหมักเนี่ยมีกี่ตัวมีเยอะมากเลยค่ะ แต่วันนี้จะมาแนะนำตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำปุ๋ยหมักอีกตัวหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักค่ะ ตัวนี้คือปุ๋ยหมักมูลสุกรนะคะ หรือว่าขี้หมูอุดๆนั่นเองจ้า กลิ่นก็พอได้อยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่าไม่แรงมากค่ะ ในกระบวนการหมักนะคะ เราจะใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติก็คือ อี เอ็ม นั่นเองค่ะ ใช้เวลาหมักนานข้ามปีเลยจ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้เป็นแบบแห้งวันนี้ถือโอกาสมาแนะนำค่ะ ก่อนจะใส่ปุ๋ยต้องถอนหญ้าด้วยนะคะทุกคน นางแบบของเราต้นนี้รู้สึกว่าน้องจะผอมแห้งแรงน้อยเป็นนิดนึงนะคะ จัดปุ๋ยให้ซะเลย การให้ปุ๋ยที่ถูกต้องนะคะ ควรให้บริเวณรอบๆทรงพุ่มอย่าให้ชิดโคนมากเกินไปค่ะ ต้นนี้เราจะให้แค่สองกำมือพอค่ะ เมื่อใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยให้รดน้ำตามเลยนะคะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ ในช่วงที่เราปลูกต้นไม้ในสัปดาห์แรกนะคะ เราจะให้ปุ๋ยขี้หมูหมักเพื่อเสริมรากให้แข็งแรงนั่นเองค่ะ เพราะมีฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูงมากนะคะ ส่งผลให้พืชสะสมอาหารได้ดี สร้างทรงพุ่มได้เร็วค่ะ ระบบรากก็แข็งแรงด้วยทำให้โตเร็วนะคะ เนื่องจากเป็นชีวภาพควรจะให้ทุกๆสัปดาห์หรือว่า สิบ วันครั้งก็ได้ค่ะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย